สวัสดีครับผมวันนี้พามาชม Honda Civic FD นะครับ ใส่เป็นล้อขอบ สิบแปด นิ้ว กว้าง แปด นิ้วครึ่ง ออฟ สามสิบห้า นะครับ ตัวนี้เป็นลาย วี อาร์ นะครับ Rays VR สเปคเทียบแท้มากๆ เดี๋ยวผมพาชมใกล้ๆนะ ตอนนี้ให้ดูทรงรถก่อนนะครับ คันนี้มีการโหลดหน้าหลังมาเรียบร้อยนะครับ จัดทรงมาสวยเลย ใส่เป็นล้อ สิบแปด นิ้วนะครับ รัดด้วยยาง สอง สอง ห้า สี่สิบ สิบแปด นะครับ ล้อตัวนี้สเปคไม่ล้นเลยนะ เดี๋ยวผมให้ชม ไม่ล้นนะครับ สเปคผมไม่แน่ใจ เดี๋ยวผมแจ้งชัวร์ๆอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับ สิบแปด นิ้วแต่ผมไม่แน่ว่ากว้างเท่าไหร่ เดี๋ยวผมไปเปิดสต็อกดูอีกทีนะครับ แล้วเดี๋ยวแจ้งไว้ สวยมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูล้อใกล้ๆกันดีกว่าเนาะมาดูกันที่ตัวล้อนะครับ ตัวนี้เป็นล้อสเปคหายากโคตรๆนะครับ เป็นลายเลรหัสรุ่นนะครับ คือ วี อาร์ ซี สาม สี่ห้า นะครับ มีปั๊มตรงนี้ด้วยนะครับ ปั๊มโคตรเหมือนครับ ก้านสเกลแท้เลย ก้านจะเป็นสีดำด้านนะ แล้วก็ขอบจะเป็นขอบได เป็นขอบไดสีด้านนะครับ ไม่ใช่สีเงานะ สังเกตใกล้ๆ ก้านก็จะมีมิตินะครับ เหมือนแท้มาก เหมือนแท้มากๆ หลบเบรกนะครับ แล้วก็มีฝากลางให้เนียนๆเลย รัดด้วยยาง Kumho นะครับ สองสองห้าห้า สองสองห้าสี่สิบสิบแปดนะครับ หล่อๆเลยครับ ไปต่อที่ตัวรถนะครับเรียบร้อยนะครับ ส่งงาน Honda Civic FD นิดหนึ่งนะครับ หล่อมากๆ สเปคล้อเทียบแท้ รัดด้วยยาง Kumho นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะครับ สำหรับใครที่หาล้อสเปคแบบนี้ อยากได้สเปคแท้แบบนี้ สนใจสอบถามได้ที่นครทรัพย์ยางยนต์นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ เก้า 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 สวัสดีครับ อย่าลืมไปชมรูปภาพท้ายคลิปนะครับ Perfect.